เทคนิคป้องกันกินยาแล้วไตวายใน หนึ่ง นาทีนะครับ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ไหมที่กินยาแล้วจะทำให้ไตวาย ผมบอกว่าจริงๆแล้วยาจำเป็นนะครับ อย่างเช่นยาความดันโลหิตสูงเนี่ย ถ้าเราไม่กินนะ ความดันโลหิตจะไปทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราเป็นโรคที่จำเป็นต้องกินยา แต่เราไม่กิน ผลสุดท้ายเนี่ยตัวโรคก็จะทำให้เป็นไตวายได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นการป้องกันไตวายต้องเริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อน หาโรคแล้วรักษาด้วยยาไปก่อน ข้อที่สอง หาสาเหตุให้เจอว่าโรคนั้นเกิดจากอะไร เช่นเราความดันสูงจากอ้วน เราความดันสูงจากเครียด เราความดันสูงจากนอนดึก เราก็แก้ไขที่สาเหตุ พอสาเหตุหายไป ยาความดันก็หยุดได้นะ ผมมีคนไข้แฟนคลับหลายคนมากเลยที่พอลดความอ้วนได้ แก้ไขที่สาเหตุได้ ตอนนี้ก็หยุดยาไปแล้วนะครับ ข้อที่สามก็คือป้องกันดีกว่าแก้ไขนะครับ บางคนบอกว่าเดี๋ยวฉันมีตังค์เดี๋ยวรอก่อนแล้วเดี๋ยวรอเป็นแล้วฉันก็กินยาแพงๆ ผมบอกว่ายาแพงๆไม่ได้ช่วยป้องกันไตวายนะครับ เพราะถ้าสาเหตุของความดันหรือสาเหตุของโรคเริ่มต้นยังอยู่ ต่อให้เรากินยานะครับ มันแค่ช่วยชะลอการเกิดไตวาย แต่ผลสุดท้ายเราจะเป็นไตวายเพราะสาเหตุของโรคนั้นอยู่ดีนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครที่อยากไม่เป็นไตวายต่อชีวิตจงรักษาโรคจากสาเหตุนะครับ ส่วนยากินได้ช่วงแรกครับ ช่วงที่เรายังแก้ไขสาเหตุไม่ได้ แต่พอแก้ไขที่สาเหตุได้ ทุกอย่างจะไม่มีอะไรที่ทำให้คุณเป็นไตวายแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ